กลับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาครับ ช่องที่จะมารวบรวมข่าวหุ้นจากที่ต่างๆ แล้วนำมาวิเคราะห์ให้ฟังง่ายๆ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันกับเกี่ยวกับหุ้นรองเท้ายอดนิยม On Holdings แบรนด์รองเท้าวิ่งสัญชาติสวิสที่ต้องบอกว่ากำลังมาแรงแซงโค้งมากๆเลย เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังความร้อนแรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ แล้วหุ้นตัวนี้น่าสนใจแค่ไหน เอาละครับ วันนี้เราจะไปสำรวจกันทุกซอกทุกมุมเลย เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักกันก่อนว่าทีไลเขาเป็นใคร มาจากไหน และไปดูเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกันสุดๆ จากนั้นมาดูตัวเลขการเติบโตจริง ๆ กัน ว่ามันดีเหมือนที่เขาว่ากันหรือเปล่า แต่แน่นอนครับ เราต้องมองอีกด้านด้วย นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยง เราค่อยไปวิเคราะห์กันว่าราคาหุ้นตอนนี้มันสมเหตุสมผลไหม ก่อนจะปิดท้ายด้วยบทสรุปสำคัญๆครับ คำถามแรกเลย On คือใครกันแน่ มาจากไหน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ถ้าพูดถึง On Holding นะครับ เขาคือบริษัทจากสวิตเซอร์แลนด์เลย จุดเด่นก็คือรองเท้าวิ่งและเสื้อผ้ากีฬาที่ประสิทธิภาพสูงมากๆ แต่ที่ทำให้แบรนด์นี้ไม่เหมือนใครก็คือการวางตำแหน่งตัวเองครับ เขาเป็นเหมือนแบรนด์หรูที่ยังจับต้องได้ แล้วก็มีเสน่ห์ในเชิงไลฟ์สไตล์สูงมาก คือมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ ระหว่างรองเท้าสำหรับวิ่งจริงจัง กับแฟชั่นที่ใส่เดินเที่ยวได้ทุกวัน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาเจาะตลาดได้กว้างกว่าเดิมเยอะเลย โอเค รู้จักกันไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด ทำไมคนถึงตื่นเต้นกับหุ้นตัวนี้กันนัก มีเหตุผลอะไรที่น่าซื้อบ้าง อย่างแรกเลยคือโมเมนตัมของแบรนด์นี่มาแรงแบบสุดๆ จริง ๆ ครับ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้โตขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่กำลังไปแย่งส่วนแบ่งตลาดมาจากเจ้าใหญ่อย่างไนกี้เลยด้วยซ้ำ แถมยังได้คนดังระดับโลกอย่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์กับเซนเดยามาช่วยอีก เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดชั้นดีเลย นอกจากนี้เขายังขยายไปสู่ธุรกิจเสื้อผ้าด้วย แล้วที่เด็ดที่สุดคืออัตรากำไรขั้นต้นที่สูงลิ่ว ซึ่งมันบอกเราว่าแบรนด์นี้มีพลังในการตั้งราคาสูงมากๆครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ มันก็นำมาสู่ความเชื่อของฝั่งที่มองบวกว่า On อาจจะกำลังเดินตามรอยเท้าของยักษ์ใหญ่ คือมีโอกาสที่จะกลายเป็นไนกี้หรือลูลูเลมอนคนต่อไปได้เลย พูดถึงเรื่องราวกับความเชื่อมาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริงกันบ้างดีกว่าครับ มาดูตัวเลขกันว่ามันสนับสนุนเรื่องที่เราคุยกันมาหรือเปล่า โอ้ดูตัวเลขนี้สิครับ 61.5%นี่คือตัวเลขอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin ต้องบอกว่าสูงมาก ๆ เลยนะสำหรับธุรกิจแบบนี้ สูงในระดับที่บริษัทเทคโนโลยีบางทียังต้องอายเลยครับ นี่สะท้อนถึงพลังของแบรนด์ล้วนๆเลย แล้วพอมาดูการเติบโตในฝั่งเอเชีย ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปใหญ่ครับ 111%คือโตขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดมาก ๆ เลยว่าการบุกตลาดโลกของเขาเนี่ยมาถูกทางแล้วจริง ๆ แต่ภาพที่อาจจะชัดที่สุดน่าจะเป็นภาพนี้เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบกันตรงๆเลย ในขณะที่เจ้าตลาดอย่างไนกี้ยอดขายในอเมริกาเหนือลดลงไป 8% On กลับโตสวนทางขึ้นมาถึง 24%โอ้โห นี่มันคือการแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดกันให้เห็นจะๆเลยครับ ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในโลกของการลงทุนเราต้องมองสองด้านเสมอ ทีนี้เรามาดูฝั่งที่ต้องระมัดระวังกันบ้างดีกว่า ข้อกังวลหลักๆ เลยนะครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของราคาหุ้นที่ต้องบอกว่าแพงมาก แพงในระดับที่สะท้อนความคาดหวังที่สวยหรูไปหมดแล้ว แปลว่าถ้ามีอะไรสะดุดนิดเดียวเนี่ยอาจจะโดนลงโทษหนักได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าอุตสาหกรรมนี้การแข่งขันมันดุเดือดมากๆนะครับ
และไอ้เรื่องราคานี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยของเคสนี้ เรามาเจาะลึกกันเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้นกันอีกนิดดีกว่า
มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเขาลองคำนวณดูนะครับ คือต้องบอกก่อนว่านี่ขนาดให้สมมติฐานแบบโลกสวยสุดๆ แล้วนะ คือให้รายได้โตปีละ 25%ต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลย ผลที่ได้คือ upside หรือโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 14%เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดโตได้ช้ากว่านั้นนิดเดียว กลายเป็นว่ามีโอกาสติดลบได้เลย พอเอาไปเทียบกับคู่แข่งเนี่ยยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ ค่า PE ของ ON เนี่ยสูงกว่าคนอื่นเขาไปเท่าตัวเลย คือถึงแม้ว่าการเติบโตจะสูงกว่าก็จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่าราคามันก็วิ่งนำหน้าไปไกลมากแล้วเหมือนกันทำให้ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety มันค่อนข้างน้อยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้ว เราควรจะมองหุ้น On Holding ยังไงกันแน่ มันเหมือนมีสองมุมมองที่สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยครับ ฝั่ง bull หรือฝั่งที่มองขึ้นเนี่ยเขาจะบอกว่านี่แหละ คือโอกาสนี่คือไนกี้ตอนยังเด็ก การที่หุ้นราคาตกลงมาคือจังหวะให้เข้าเก็บของ ส่วนอีกฝั่งหรือฝั่งที่ระมัดระวัง เขาก็จะบอกว่า ใช่ บริษัทน่ะดีมาก ยอดเยี่ยมเลย แต่ราคานี้มันแพงเกินไปแล้ว เหมือนซื้อของดีในราคาที่แพงเว่อร์ๆซึ่งทำให้ความเสี่ยงเมื่อเทียบกับผลตอบแทนมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อครับ ว่าในขณะที่ออนกำลังวิ่งนำคู่แข่งในสนาม ราคาหุ้นของเขามันได้วิ่งเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว หรือยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกาครับ